ทำเลยครับพี่ทีครับ นี่เครื่องอะไรมิซู อ๋อ บี สาม เอ็ม ก็ ที หนึ่ง เจ็ดศูนย์ ที หนึ่งเจ็ดศูนย์ เก่าญี่ปุ่น เป็นถังบนด้วยนะคาบูลูกลอย คือจริงๆเดิมตัวนี้มันมาจากข้ออ่อนใช่ปะ จากข้ออ่อนแล้วก็ เราก็คิดว่าเอ้ยเรามาทำเป็นข้อแข็งดีกว่าโอ้ยเชือกสวย เสื้อสวย ลูกสวยนะครับกำลังตอนนี้กำลังขั้นตอนคือขัดลูกสูบ เออ สะอาดสะอาดนะครับภายในนะครับขัดลูกสูบแล้วก็ เดี๋ยวประกอบเนาะ ใช้งานมาน้อยนะฮะนี่ดูน็อตเดิมนะ นี่ฝา โอ้เจ้าเจ้าเจ้า ครับ ตัวนี้เดี๋ยวรอชนหางเนาะ ชนหางเป็นคัดใหญ่ไปเลย หาง น่าจะ เอ่อดูคัดยังเต็มอยู่นะครับ คัดคัดญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้นะครับคุณพี่พี่คุณผู้ชมครับ มันมีอยู่แค่นี้นะครับมันไม่ใช่ว่าใช้จนบางนะครับมันมีแค่นี้จริงๆ เครื่องใหญ่ๆอ่ะคัดจะบางแบบจะบางแบบนี้
โอ้ตัวนี้สวยมากเลย
เนี่ย มันมันไม่ใช่ว่าใช้มาจนสึกนะ นี่นี่นี่ เห็นเห็นไหมฝั่งนี้ยังไม่จับเลยเห็นไหมครับยังไม่โดนเลยนะ ฝั่งนี้ยังไม่โดนถ้วยนะแล้วดูความหนาเขามีแค่เนี้ยนะครับ บางท่านเห็นปุ๊บเฮ้ยคัดไม่เปลี่ยนเหรอวะเนี่ยคัดจะหมดแล้วความจริงคือ
มัน
มันมี
มันของเขาดีของเขาดีเขาเลยทำมาบาง
มันมีแค่ แค่นี้เออ
เออมันจะได้ไม่หนัก
ประมาณนี้
แต่ว่ามันสวยมากเลยอะเครื่องตัวเนี้ย
อืม
แกะออกมาข้างในสวยมากเลยอะโอ้โหลูก
เนี่ยดูน็อต
สูบเสื้อ
น็อตยึดไอชามน็อตยึดเนี่ยเอ่อคอยไฟเห็นนะ
เออตัวนี้สวยมากเลย
สวยนะ เออเดี๋ยวทำให้เจ้าๆเลย นะครับเดี๋ยวชนหางเรียบร้อยเนาะ
ตัวนี้รหัสสามเลย
ฮะ อืม
ตัวใหญ่เลยโอ้โห
ลองวัดลูกสูบดูก่อนมันมันไม่ทีเจ็ดหนึ่งเจ็ดก็หนึ่งแปดนี่แหละ เดี๋ยววัดลองวัดขนาดดูก่อนนะ
โอ้ตัวนี้สวยมากเลยลูกสูบสวยมากเลย
นะเดี๋ยววัดขนาดลูกสูบดูนิดนึงก่อน
มันเก่าเก็บเฉยๆเนาะ
สรุป วัดข้าง กี่มิลครับ สามสิบหกอ๋อทีหนึ่งเจ็ดศูนย์ ทีหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับตัวนี้นะอ่ะโอเค เดี๋ยวไว้ทำเสร็จก่อนเนาะค่อยว่ากันขอบคุณครับ